พี่น้อง
นี่นี่นี่ดูนี่นี่
พี่น้อง
พุงเอาพุงก่อนเอาพุงก่อน
อันนี้อันนี้อันนี้ กำลังตัวสุดท้ายนะครับผม
เฮ้ยนู่นมีอีกสองตัว
โอ้โอ้เพื่อนบอกว่ามีสองตัวนะครับ
นี่นี่เอาอันนี้น้ำจิ้มนี่
น้ำเค็มนะครับน้ำเค็มน้ำเค็ม โอ้โห น้ำเค็มมะขามนะครับ แต่
กระเทียมหมดแล้ว
ครับผมกระเทียมหมดแล้วแต่เหลือเผ็ดเยอะ นะครับโอ้โห
อืม
พี่น้องเห็นอร่อยไหมครับนี่นี่นี่เหลือมะขามเอ๊ะมะเขือมะเขืออยู่ครับ
เอาละ เอาเอามะเขือมะเขือมะเขือ
ตัวอย่างครับ
นี่ครับมะเขือยาง
อือ
นี่ครับ
เผาเผามะเขือเผา
มะเขือเผานี่นี่นี่กำลังเซ็นจิ้มแล้ว
ราดด้วยน้ำพริก
โอ้โหมันเหมือนเหมือนเหมือนหนังไก่เหมือนเนื้อไก่แล้วเนี่ย
โอ้โห ไอ้คนหนึ่งบอกว่า
ไม่สะใจเอาพริกอีกหน่อยนึง
ไอ้ ครับไอ้เพื่อนหนึ่งบอกว่าอืม
พริกอีกหน่อยนึงอื้อหือราดพริก
รักนิดหน่อย โอ้โห ครับ
อืม
อร่อยไหมครับ
สุดยอด
สุดยอดนะครับโอ้โหวันนี้ก็
ตามด้วยน้ำเก๊กฮวย
ครับแกก็กำลังครับ
พอแล้วยก